ฮัลโหลเป็นไงบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณกำลังดู FaRaDise คุณเคยมีของที่คุณรู้สึกว่าแบบ อะไรวะ มันทำทุกอย่างเลยเหรอวะ วันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ผมว่าทุกๆคนเนี่ยควรที่จะมีติดตัวติดบ้าน ติดรถ ติดทุกๆอย่างของคุณเอาไว้ นี่คือ Aquaphor และถ้าเกิดว่าคุณรู้จักมัน หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็เป็นครีมที่เอาไว้ทาผิวแห้ง แต่ผิดแล้วมันคือสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่เปรียบเหมือน Swiss Army Knife แห่งวงการสกินแคร์ วันนี้ผมก็เลยอยากที่จะมาท้าทายตัวเองด้วยการหา 45 วิธีในการใช้ Aquaphor ให้เป็นประโยชน์ ตั้งแต่หัวจรดเท้ารวมไปถึงของใช้ในบ้านและทุกๆอย่างในชีวิตของคุณด้วย ก่อนอื่นถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาดูช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมเลื่อนไปกดปุ่ม subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ไปแล้วกันเนาะ และเรามาเริ่มจากตัวหลักๆกันก่อนสกินแคร์อย่างแรกเลยคือใช้ทาเพื่อเป็นมาร์กมือหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มือแห้ง หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานบ้านเยอะล้างจานโดนน้ำเยอะๆมือมันแห้งมือมันเปื่อยเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนมาร์กให้กับมือของคุณ อย่างที่ 2 แน่นอนเราพูดถึงมือไปแล้ว มันก็สามารถที่จะทาเท้าของคุณได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีส้นเท้าแตก ผิวแห้งหรือว่าคันหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะทาตัวนี้ใส่ถุงเท้าแล้วก็นอนตื่นเช้ามาเนี่ยเท้าของคุณก็จะชุ่มชื้นแล้ว ข้อที่ 3 ทาข้อศอกหรือหัวเข่าที่มันแห้งกร้านให้กลับมาชุ่มชื้นเหมือนแก้มของผมนี่เอง ข้อที่ 4 ทาผิวแห้งจากลมหนาว ผมเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานี้มากๆ ทุกๆหน้าหนาวเนี่ยผมจะเกิดอาการผิวแห้งแล้วก็จะคันแล้วก็จะแพ้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นครีมตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยผมได้ดีมากๆเลย สมมติใครขี่มอเตอร์ไซค์ออกรถทริปขึ้นดอยขึ้นอะไรอย่างนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยในการที่จะทาบริเวณที่มันจะสัมผัสกับลม หรือว่ามันจะโดนกระทบกับลมมากๆเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเป็นเหมือนกับเกราะป้องกันให้กับคุณได้ ข้อที่ 5 ปลอบประโลมผิวหลังแดดออกถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งไปโดนแดดมาจัดๆผิวแดงผิวลอกแพ้มากๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยในการที่จะปลอบประโลมผิวของคุณได้ 6 ทาจมูกเล็บของคุณ คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่จมูกเล็บมันชอบที่จะมีหนังลอกออกมาหนังมันแห้งหนังมันหลุดเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ครีมตัวนี้ในการที่จะทาเพื่อให้ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยกลับมาเป็นปกติและสุขภาพดี ข้อที่ 7 ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์คือคุณสามารถที่จะใช้ตัวนี้แทนมอยเจอไรเซอร์ของคุณได้ หรือคุณอาจจะเจาะจงเฉพาะจุดเลยก็ได้ ตรงไหนที่แบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันแห้งมากๆ ข้อที่ 8 sludging คือ sludging เนี่ยมันคือการที่คุณทาครีมสักตัวหนึ่งที่มันสามารถที่จะกักเก็บความชุ่มชื้นของคุณหลังจากที่ลงสกินแคร์ของคุณไปได้ก่อนที่คุณจะนอน ก็ลงสกินแคร์ในขั้นตอนปกติของคุณที่คุณใช้อยู่แล้ว แล้วคุณก็ใช้ตัวนี้เนี่ยในการที่จะพอกหน้าเพื่อที่จะกักเก็บความชุ่มชื้นกักเก็บสกินแคร์ของคุณไม่ให้มันระเหยไปกับไอความเย็นของแอร์หรือว่าไอความเย็นของพัดลมของคุณ ข้อที่ 9 ใช้เป็น lip mask คือคุณสามารถที่จะมาร์กริมฝีปากของคุณก่อนที่คุณจะนอน หรือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกแปลกๆเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อเป็นแบบลิปก็ได้ เขาก็จะมีแบบ aqua lip แท่งขาย ข้อที่ 10 ทาผิวหนังไก่ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนังไก่ประเภท keratosis เนี่ยนะว่าไม่ใช่ครีมตัวนี้มันเป็นแบบมหัศจรรย์เฮ้ยเป็นครีมยาอะไรแบบที่ทาปุ๊บแล้วมันจะหาย แน่นอนว่าคุณยังต้องรักษาด้วยอาจจะแบบเฮ้ยทาครีมเฉพาะทางไปเลเซอร์ไป อะไรก็แล้วแต่ คือเวลาที่คุณทาตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ผิวหนังที่คุณแห้งหยาบกร้านเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยกลับมามีความชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่ง และมันก็จะลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดขึ้นซ้ำในอนาคตได้ 11 ใช้ทาก่อนโกนหรือแว็กซ์ขนของคุณสำหรับไอเสือคนไหนที่โกนขนที่แว็กขน หรือว่าสำหรับสาวๆคนไหนที่แว็กขนไม่ว่าจะบริเวณไหนก็แล้วแต่ในร่างกายของคุณเนี่ยสามารถที่จะใช้ครีมตัวนี้เนี่ยในการที่จะทาก่อน อาจจะใช้ตัวนี้เป็น shaving cream ของคุณเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นครีมที่คุณเอาไว้ทาก่อน มันก็จะลดความระคายเคือง หลังจากที่คุณจะโกน หรือว่าหลังจากที่คุณจะแว็กซ์ขนในบริเวณตรงนั้นนั่นเอง 12 ทาแผลถลอกเล็กๆน้อยๆ อย่าทาไปแบบปิดหมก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 เลยนะ แผลของคุณเนี่ยมันต้องการออกซิเจนในการที่จะมาฟื้นฟูผิวหนังของคุณเนาะ ถ้าเกิดว่าทาบางๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้แผลตรงนั้นเนี่ยลดความเสี่ยงในการที่ฝุ่นจะเข้าไปแบคทีเรียจะเข้าไป หมายความว่าแผลตรงนั้นเนี่ยมันก็จะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ แล้วก็หายได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง 13 ใช้ทาหลังจากการสัก ข้อนี้เนี่ยช่างสักเขาแนะนำมาเลย มันก็จะช่วยทำให้แผลของคุณเนี่ยรักษาตัวเองได้ดีขึ้น หายเร็วขึ้น สีดีขึ้น นอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะทารอยสักเก่าของคุณก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบเพิ่งไปสักมานะ มันก็สามารถที่จะช่วยทำให้รอยสักของคุณเนี่ยมีความสวยได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น 14 ใช้ทาผื่นผ้าอ้อมหรือผื่นจากการอับชื้น เด็กเนี่ยเขาก็ต้องใช้แพมเพิร์สแล้วเวลาที่เราใส่แพมเพิร์สตลอดทั้งวันเป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็มีโอกาสเสี่ยงในการที่จะเกิดการระคายเคือง เกิดการแพ้ หรือว่าเกิดการอักเสบ แต่แนะนำนิดนึงสำหรับลูกๆของใครที่มีอาการดูแพ้มากๆ หรือเสี่ยงมากๆเนี่ยหรือยังเด็กมากๆเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว Aqua Baby โดยเฉพาะ หรืออาจจะเป็น Aqua Baby Diaper Rash โดยเฉพาะ 15 กันการเสียดสีสำหรับไอเสือคนไหนที่แบบอาจจะเป็นนักวิ่งมาราธอนนักปั่นจักรยานทางไกล ที่แบบเฮ้ยมันจะต้องเสียดสีบริเวณนั้นเป็นเวลานานๆ โคนขาหนีบใต้จักแร้ก่อนที่คุณจะไปออกกำลังกายหนักๆ หรือว่าอาจจะไปเดินป่าเป็นเวลานานๆเนี่ยคุณสามารถที่จะทาบริเวณตรงนั้น เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดการเสียดสี เกิดการอักเสบได้เช่นเดียวกัน 16 ใช้ทาหลังทำเลเซอร์ คือคุณสามารถที่จะใช้ Aquaphor เนี่ยในการที่เป็นตัวช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวที่บอบบางอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเลเซอร์ที่มันแบบพิเศษจริงๆ เจาะจงจริงๆเนี่ยก็ลองปรึกษาแพทย์ก่อนก็ได้ว่าแบบเฮ้ยพอดีที่บ้านผมมี Aquaphor เนี่ยสามารถที่จะใช้หลังจากการทำเลเซอร์แบบนี้ได้ไหม 17 ทาผิวรอบจมูก คือสำหรับใครที่เป็นหวัดเป็นไซนัสเป็นภูมิแพ้แบบผมเนี่ยอาการหนึ่งที่คุณจะเจอก็คือแสบผิวบริเวณจมูกของคุณ คุณสามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการที่จะทาผิวบริเวณนั้นเพื่อทำให้ลดการระคายเคืองลดการอักเสบลดอาการแดงของผิวบริเวณตรงนั้นได้ 19 ทาผิวคันบริเวณที่เป็น eczema สำหรับโรค eczema หรือภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยคุณสามารถที่จะทาเคลือบเพื่อลดอาการคันของคุณได้เลย นอกจากนี้ไอผิวบริเวณที่คุณเกาแล้วเป็นแผลเหมือนผมเนี่ยครีมตัวนี้เนี่ยก็ช่วยดูแลแผลบริเวณนั้นของคุณได้เหมือนกัน 19 ทาแผลรองเท้ากัดสำหรับใครที่เพิ่งซื้อรองเท้าหนังคู่ใหม่มาหรือรองเท้ามันอาจจะยังคับอยู่ หรือว่าคุณเดินป่าเป็นเวลานานๆเนี่ยก็สามารถที่จะทาครีมตรงนี้บริเวณส้นเท้าของคุณไม่ใช่ส้นเท้าเขาเรียกอะไรตีนคุณเขาเรียกส่วนนั้นว่าอะไรนะเอ็นร้อยหวายอ่ะมันไม่ใช่ดิเอ็นร้อยหวายมันเหมือนกับแบบอยู่ข้างในเนาะแต่มันคืออะไรอ่ะส้นเท้าไม่อ่ะส้นเท้ามันอยู่บริเวณตรงเนี้ยไม่รู้อ่ะบอกผมหน่อยแล้วกัน 20 ลดการระคายเคืองของแว่นตา หรือว่าอุปกรณ์ช่วยฟัง คือคุณทาบริเวณที่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่คุณจะโดนอาจจะเป็นแว่นตาอะทาบริเวณหลังหูของคุณสักหน่อยนึง หรือว่าอุปกรณ์ช่วยฟังเนี่ยก็บริเวณใบหูของคุณมันก็จะช่วยลดอาการแสบลดอาการระคายเคืองอ่ะเราเดินทางมาถึงเกือบครึ่งคลิปแล้วและเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะว่า Aquaphor เนี่ยเขาไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆผมเลยนะ แค่ผมอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์แล้วก็อยากที่จะมาทำคลิป เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยผมเห็นคนกลับไปดูคลิปไอ วิธีการใช้ว่านหางจระเข้ของผมอะซึ่งมันเป็นคลิปแรกๆเลยอะคือเกิน 5-6 ปีอะในคลิปนั้นเนาะเลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมา ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยผลิตภัณฑ์นี้มันดี แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง และถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะกดไปซื้อผลิตภัณฑ์บริเวณข้างล่างตะกร้านี้ได้เลยนะ คุณก็จะช่วย support ผมไปในอีกทางหนึ่งไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่มเผลอๆอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้โค้ดที่พิเศษมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description หรือว่าในคอมเมนต์เนาะก็ลองเลื่อนไปดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันมีนะในช่วงนั้น แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยราคาที่ผมหามาสินค้าที่ผมจะมาปักเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ถูกอยู่แล้วเชื่อผมเถอะ ทีนี้เราไปที่โหมด makeup กันบ้าง คือมันไม่เชิง makeup แบบแต่งหน้าอะไรอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันมีอย่างอื่นด้วยอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกัน21 Primer Eyeshadow คือถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอายแชโดว์ของคุณไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรือไม่ค่อยทนไม่ค่อยกันน้ำเลยแบบนี้เนี่ยใช้ตัวนี้ในการทาบางๆก่อนก่อนที่คุณจะลงอายแชโดว์แล้วอายแชโดว์ของคุณเนี่ยมันก็จะติดทนนานมากยิ่งขึ้น 22 บำรุงขนตาของคุณ ทาบางๆบริเวณขนตาเพื่อช่วยบำรุง และทำให้ขนตาตรงนั้นเนี่ยดูเงางามดูสุขภาพดี 23 ใช้จัดทรงคิ้วสำหรับใครที่ขนคิ้วของคุณไม่ได้กันลืมกัน หรือว่ามันไม่ค่อยเป็นทรงกันไม่เป็นเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ไอ้ตัวเนี้ยในการที่จะทาบางๆบริเวณขนคิ้วของคุณ แล้วก็จัดทรงรวบให้มันอยู่ในกรอบอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ดูรกจนเกินไปอ่ะ 24 ใช้เป็น Makeup Remover คือคุณแค่ทาลงผิวหน้า หรืออาจจะทาลงสำลีแล้วก็เช็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกมัสคาร่าและอายไลเนอร์เนี่ยออกได้ง่ายขึ้นเวลาที่คุณล้างหน้าจริง ๆ 25 ใช้เจือจางรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ของคุณ ผสม Aquaphor เล็กน้อยกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อ matte แล้วมันก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยมีความ dewy มากขึ้น มีความฉ่ำมีความวาวมากยิ่งขึ้น 26 ใช้เป็นไฮไลท์ผิวฉ่ำวาว คือยุคนี้ผิว glass skin หรือว่าผิวธรรมชาติเนี่ยกำลังมาแรง แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยใช่ไหม Aquaphor นี่แหละมันจะเป็นเหมือนกับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยคุณ การที่คุณทาบางๆ บริเวณโหนกแก้มบริเวณหน้าผากหรืออะไรสักเล็กน้อยเนี่ยมันจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยดูมีความเป็นมันวาวธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแล้ว 27 เปลี่ยนอายแชโดว์หรือ blush on ให้เป็นเนื้อครีม สาวๆ คนไหนที่แบบอาจจะฉุกเฉิน ลืมพกไปหรือว่าอาจจะไม่ได้พกของไปเยอะเนี่ยแล้วคุณต้องการให้มันเป็นเนื้อแบบว่ามีความฉ่ำมีความ glow มีความมันๆวาวๆหน่อยเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการที่จะเป็นส่วนผสมได้เหมือนกัน 28 ยืดอายุน้ำหอมของคุณ คือคุณสามารถที่จะใช้ตัวนี้แทนวัสลีน และผมว่ามันอาจจะดีกว่าวัสลีนด้วยซ้ำทาบริเวณจุดชีพจรหรือจุดที่คุณจะฉีดน้ำหอมลงไป เว้นแต่อย่าไปทาบริเวณเนื้อผ้านะ เพราะว่ามันจะติดผ้าของคุณ 29 ป้องกันสีผมเลอะสำหรับใครเวลาที่ทำสีผมที่บ้านเอง หรือว่าให้คนที่บ้านทำให้เนี่ยคุณกลัวแบบเฮ้ยสีมันจะไปเลอะบริเวณขอบกรอบหน้าของคุณเนี่ยทาให้รอบๆเลย หรือว่าบริเวณจุดที่คุณรู้สึกว่ามันจะเสี่ยงเนี่ยหรือว่าคุณไม่อยากที่จะให้มันโดนเนี่ยทาตัวนี้ก่อนแล้วเวลาที่คุณเช็ดออกเนี่ยมันจะง่ายกว่า 30 ใช้เก็บไรผมของคุณ คือถ้าเกิดว่าคุณเซ็ตผมไปแล้ว แล้วคุณออกจากบ้านไปแล้วระหว่างวันคุณอาจจะผมเสียทรง แต่ว่าคุณไม่มีผลิตภัณฑ์พกพาไป คุณมีแต่ผลิตภัณฑ์เล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยขยี้ขยี้มือเล็ก ๆ น้อยๆแล้วก็เก็บรวบนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยคุณในกรณีฉุกเฉินได้เหมือนกัน 31 ใช้บำรุงปลายผมที่แห้งแตกทาบริเวณปลายๆเพื่อไม่ให้ผมมันดูแห้งดูแตกปลายมากจนเกินไปดูน่าเกลียดมากจนเกินไป 32 ใช้ถอดขนตาปลอมของคุณทาลงไปบางๆบริเวณที่คุณติดขนตาไว้ เพื่อให้ผิวบริเวณตรงนั้นเนี่ยมีความนุ่ม แล้วคุณก็สามารถที่จะดึงออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้น 33 ใช้ทาเวลาซิปติด ถ้าซิปกางเกงซิปเสื้อซิปอะไรของคุณ เวลาที่คุณเก็บไว้นานๆ ไม่ได้ค่อยได้ใช้งานเนี่ย เวลาที่คุณเอามาใช้งานมันติดก็สามารถที่จะทาตัวนี้บริเวณซิปของคุณ มันก็จะเป็นเหมือนกับสารหล่อลื่นให้กับซิปตัวนั้นได้ 34 ใช้ทาเวลาที่แหวนติดนิ้วของคุณ คือตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้เป็นสารหล่อลื่นได้เหมือนกัน เวลาที่ผมพูดถึงสารหล่อลื่นอย่าไปคิดถึงอะไรแบบนั้นนะคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละลองไปหาข้อมูลเอาเอง แต่ว่าอย่าไปใช้ดีกว่าใช้แบบสารหล่อลื่นที่สำหรับอะไรแบบนั้นดีกว่าโอเค 35 ใช้ป้องกันสนิมสำหรับอุปกรณ์ช่าง อาจจะเป็นกรรไกรอาจจะเป็นมีดพับ หรือว่าจะเป็นหัวน็อตที่คุณแบบไม่อยากให้สนิมขึ้นเนี่ยทาครีมตัวนี้บางๆในการที่จะบำรุงในการที่จะรักษาสภาพอุปกรณ์ชิ้นนั้นได้นานมากยิ่ง 36 ขัดเงาเครื่องหนังสำหรับใครที่มีเข็มขัดเก่าหรือว่ากระเป๋าเก่าหรือเครื่องหนังอย่างอื่นที่มันเก่าๆเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็สามารถช่วยทำให้เครื่องหนังของคุณเนี่ยมีดูสุขภาพดีดูสวยแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของมันได้ 37 ใช้ทาป้องกันเวลาที่คุณทาสีอะไรสักอย่างหนึ่งคือเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าคุณทาสีบ้านแล้วคุณใช้ครีมตัวนี้เนี่ยคุณน่าจะเป็นสุลต่านแต่สำหรับงานคราฟต์ชิ้นเล็กๆอาจจะเป็นงานไม้อาจจะเป็นงานประดิษฐ์อื่นๆนะที่คุณไม่อยากให้สีไปเลอะในส่วนที่คุณไม่ได้ต้องการเนี่ยก็สามารถที่จะทาครีมตัวนี้ได้เลย 38 บำรุงมือหลังจากที่คุณทำงานช่างหนักๆซ่อมอะไรเองสักอย่างหนึ่งต่อเติมบ้านทำเองเวลาที่คุณต้องจับคอนกรีตเยอะๆทำแบบว่างานสวนงานอะไรแล้วคุณไม่ได้ใส่ถุงมือเนี่ยการที่คุณใช้ครีมตัวนี้มันก็จะช่วยบำรุงช่วยดูแลผิวของคุณ 39 ช่วยป้องกันการเสียดสีหรือการคันจากการที่คุณใส่เฝือกหรืออุปกรณ์การแพทย์อื่นๆ 40 ใช้ทาบริเวณอุ้งเท้าที่แห้งแตกของสัตว์เลี้ยงของคุณไม่ว่าจะเป็นหมาหรือจะเป็นแมวทาให้มันบางแล้วก็อย่าเพิ่งให้มันเลียจนกว่าครีมตัวนี้เนี่ยจะซึมเข้าไปในบริเวณผิวของมันทิ้งไว้สัก 5 นาที 10 นาทีเฝ้าหมาแมวไว้หรือว่าจะใส่เป็นคอล่าไว้เพื่อการมันเลียเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว 41 ใช้เป็นบาล์มนวดตัวสำหรับใครที่ไม่ชอบยาหม่องรู้สึกว่ามันร้อนรู้สึกว่ามันแสบผิวไปเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ครีมตัวนี้เวลาที่คุณนวดตัวได้เหมือนกัน 42 ข้อนี้ผมชอบมากๆเลย คือถ้าเกิดว่าคุณเคยใช้ไอ้แผ่นแปะร้อนแก้ปวดเนี่ยหนึ่งสิ่งที่คุณจะรู้เลยก็คือเวลาที่คุณแปะไปนานๆเนี่ยหรือว่าเวลาที่คุณอาจจะแปะข้ามคืนเนี่ยกาวตรงนั้นเนี่ยมันจะกินผิวกินขนของคุณเวลาที่คุณจะลอกแล้วมันจะเจ็บมากๆแค่ทาบางๆพอนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพอกให้มันหนาเกินไปเนี่ยกาวของไอ้แผ่นแปะร้อนเนี่ยมันก็จะไม่อยู่ 43 ใช้ปลอบประโลมผิวหลังจากการว่ายน้ำคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักกีฬาว่ายน้ำหรือคุณว่ายน้ำบ่อยและว่ายในสระคลอรีนเนี่ยหนึ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยก็คืออาการแห้งของผิวนั่นแหละครีมตัวนี้เนี่ยก็สามารถช่วยคุณจากอาการผิวแห้งจากคลอรีนได้ 44 ใช้ทาผิวในบริเวณที่เสี่ยงในการยืดหรือขยาย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่กำลังจะลดน้ำหนักหรือจะเพิ่มน้ำหนักมากๆจากร่างกายที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้หนึ่งสิ่งที่คุณจะเจอก็คือผิวบริเวณตรงนั้นมันก็จะเหี่ยวมันก็จะย่นหรือว่ามันอาจจะแตกก็ได้ไอ้ครีมตัวนี้แหละมันก็จะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆ 45 ทาบริเวณที่โดนของร้อนอาจจะเป็นการที่คุณทำอาหารและมือไปโดนกระทะมือไปโดนเตาอบไปจับเผลอจับแก้วที่มันร้อนมากๆแล้วมือของคุณเริ่มพองเริ่มลวกเนี่ยก็สามารถที่จะทาตรงนี้ในการที่จะลดการอักเสบลดผิวพองได้และนั่นก็เป็น 45 วิธีในการใช้ Aquaphor ที่พิสูจน์มาแล้วว่าของมันต้องมีจริงๆสำหรับใครสนใจเนี่ยก็กดไปดูของในตะกร้าที่ผมปักไว้ได้เลยและสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตอนนี้ผมเปิด Membership แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะ support ช่องของเราอยากที่จะดูคอนเทนต์ก่อนใครได้อีโมจิได้แบชพิเศษเฉพาะตัวให้กับตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะกดลิงก์ใน description box เพื่อสมัครมาเป็น Membership เพื่อช่วย support ช่องของเราได้แล้วและถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมนะครับช่วยเลื่อนลงไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมหน่อยละกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเนี่ยก็เลื่อนลงไปกดปุ่ม subscribe ช่องผมหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Good
This is big plans.
bye.
Well, it's been great. You're ruining.